สนับสนุนโดย QP เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด ช่วงที่แล้วเราได้วัตถุดิบสุดพรีเมียมอย่างองุ่น Shine Muscat จากจังหวัดยามากาตะประเทศญี่ปุ่น มาให้ทั้งสองทีมได้รังสรรค์เป็นของหวานในคอนเซปต์ Sunshine Day แต่ต้องมาลุ้นกันต่อครับว่าวัตถุดิบปริศนาที่พวกเขาต้องเจอนั้นจะเป็นอะไร
ตกใจ เอาละครับ ตอนนี้เวลาผ่านไปครึ่งทางแล้วนะฮะ เสียงดังขนาดนี้แสดงว่าวัตถุดิบปริศนาของเราเนี่ยซ่อนอยู่นะฮะมาริยาถอดถุงมือเลยค่ะ แล้วก็ซาบีน่าวางก่อนนะคะ แล้วก็ถอดถุงมือเลย ตอนนี้มาลุ้นวัตถุดิบปริศนากันก่อน
แอบบอกฝั่งนี้เขามีการแบบว่ารู้ว่าวัตถุดิบปริศนาเนี่ยจะมา ก็เลยทำเหมือนดูเชิงไปก่อนว่าจะอะไรยังไง
มันต้องปรับเข้ากับวัตถุดิบอ่ะ
ต้องถามซาบีน่าดีกว่า ฝั่งซาบีน่าไปถึงไหนแล้ว
เกินครึ่งทางแล้วค่ะ
คือไปไกลแล้วเหรอ
จะตีวิปครับนี่เขาจะตีวิปแล้วนะครับ
แต่ระวังนะถ้าไปได้ไกลนะ ไม่รู้ว่าวัตถุดิบนี่จะทำให้เราแบบหัวทิ่มหรือเปล่านะ เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นอะไร
Oh my god
ไปลุ้นเลยไหมซาบีน่าก่อนเลย
ไปเลย
มาซาบีน่าก่อนเลยเชิญดีกว่านะฮะ เดี๋ยวมาหมุนตู้กระชากระชาของเราดีกว่านะฮะ ได้เวลากาชากาชา
แล้ว
มาแล้วครับผม
ได้ลูกบอลกระชากระชาสีเดียวกับเสื้อดิฉันเลยสีเขียว
วัตถุดิบปริศนาที่ซ่อนอยู่ในลูกกระชาสีเขียวนั่นก็คือตะลิงปลิง ผลสีเขียวเปรี้ยวเข็ดฟัน เห็นแล้วน้ำลายสอ
ตะลิงปิง
โอ้โห
รู้จักไหม
รู้จักไหม ภรรยาชอบ
ชอบมาก
ชอบมาก
เปรี้ยว
เปรี้ยวๆค่ะ
เข้าหรือเปล่า
จะไปยังไง
ไม่รู้จักตะลิงปิงเหรอบี
ก็ไม่รู้จักอ่ะตะลิงปิงคืออะไรอ่ะเปรี้ยวก็เปรี้ยว
โหดนะเพราะว่ามาทางหวานเป็นองุ่นแล้วอยู่ดีมาโผล่ตะลิงปิงอ่ะ
แต่ก็ไม่แน่มันอาจจะทำให้
เราตัดหวานได้
มาริยาตะลิงปิงเราอยากได้ใช่ไหม
อยากได้ตะลิงปิงเหมือนกัน
ชอบทานเหรอชอบทานมันเปรี้ยวๆเนาะ
แต่เราต้องมารู้ว่าของเราจะได้อะไร
เดี๋ยวเราแลกกันก็ได้
Let's see เดี๋ยวเราดูก่อน
อันนี้ได้เปรี้ยวกว่าตะลิงปิงอีกนะ Are you ready Maria?
Super ready.
โอเคได้เวลากาชากาชา
ไปครับ มาแล้ว ได้ลูกกาชากาชาสีแดง
วัตถุดิบปริศนาที่ซ่อนอยู่ในลูกกระชาสีแดงก็คือบีทรูทพืชเมืองหนาวเนื้อด้านในอวบน้ำสีแดงสด
มาแล้วตะลิงปิงของซาบีน่านะฮะแล้วก็บีทรูทของมาริยานั่นเอง
มาริยาดูแบบ happy ซาบีน่าคุณอยู่ในห้วงกังวลอะไรอยู่คะน่ะ
โอ้โหพี่เปรี้ยวขนาดนี้
มันจะไปเข้ายังไงเนาะ
มันต้องทำให้เป็นไปได้ค่ะเพราะพวกเราเก่งไม่เป็นไรค่ะ
ไปเอาความมั่นใจมาจากไหนเดี๋ยวก่อน
ที่มันต้องมั่นไว้ก่อน
ไม่รู้ว่าจะทำไปถึงไหนแล้วแต่คุณต้องเอาวัตถุดิบเสริมที่ได้เนี่ยไปรวมกับอาหารของคุณแล้วให้ออกมาแบบอร่อยให้ได้อาจจะไม่ได้ชูมากแต่ต้องมีต้องรวมอยู่
มาริยาว่ายังไงเป็นรูท
คือไม่เคยทานของหวานที่มี องุ่นนะคะแล้วก็บีทรูทเลยวันนี้แบบค่อนข้างงงเลยค่ะ
แต่อันนี้สีสันมันจะ
สีสันจะสวยใช่เชฟส้มบอกว่าสีจะออกมาสวย
และเป็นเมนู healthy ด้วยอันนี้
ใช่ค่ะ
น่าจะได้อยู่
อ่ะเอาไปทำเลยไหม
เอาไปเชิญเลยครับผมยกไปได้เลยครับ
ไปเลย
ได้ด้วยค่ะ กลัวมาริยาขโมยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เริ่มต่อได้เลยค่ะ
เอาต่อเลยครับต่อเลยเชฟยังไงอะ
ยากมากเลยอะ
ยากเลยเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วเมื่อกี้ทำแจมเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวเอาใส่ในแจมเลยแบบที่คุณบอยพูดเลย
ล
องดูแต่ว่าตัวนี้ต้องชิมก่อนว่า
เปรี้ยวแค่ไหน
ใช่เพราะว่าตัวนี้มันจะมีส่วนที่ช้ำกับส่วนที่ใช้ได้มาริยาอย่าเอาส่วนที่ช้ำใส่ไปมาริยาอย่าเอาส่วนที่ช้ำใส่ไป
มาริยาอย่าเอาส่วนที่ช้ำใส่ไป
เอาซาบีน่า
เชฟแป้งค่ะหนูชื่อซาบีน่าค่ะซาบีน่า
มาริยา เชฟส้มพูด
โอ้
สบายใจใช่ไหม
ตอนนี้เละไปหมดแล้วครับกรรมการครับ
อะไรอ่ะ
ฝั่งนี้ฮะซาบีน่าทำวิปครีมเละใส่เชฟแบบทั้งตัวแล้วฮะ
อีกแล้วเหรอ
อย่าตีมือ มันต้องตีมือค่ะ
เชฟบอกเลยเทปนี้ได้อาบน้ำใหม่อีกแล้ว
มันเป็นเพราะอะไรรู้ไหมคะ
อะไรคะ
ตะลิงปิงเนี่ย
อ๋อทำไมไม่โทษตะลิงปิงล่ะ
ต้องถามคณะกรรมการ บีทรูทแล้วก็ตะลิงปิงคนไหนได้เปรียบเสียเปรียบบ้าง
สองอย่างนี้ฮะที่คุณเป็น วัตถุดิบปริศนาเนี่ย
ค่ะ
ส่งเสริมได้แล้วก็เข้ากันได้แน่นอน
หนูก็ไม่ค่อยเคยเห็นบีทรูทในขนมไทย
เหมือนกันเลยค่ะ
มันจะมีความหนักใจไหมเฮียสง
ไม่น่าหนักใจ
ไม่น่าหนักใจเลยเนาะ
เพราะบีทรูทนี่เป็นผลไม้อย่างหนึ่งที่คุ้นชินกับคนไทยอยู่แล้ว
แล้วทีมนี้เขาก็จะทำออกมาให้เป็นแบบเป็นสีสันแบบว่า สนุกสนานแน่นอน
ใช่เดี๋ยวเรามาดูกัน
เชฟส้มไปไหนเชฟส้ม
ไม่แต่การตีวิปครีมมันใช้แรงเยอะจริงๆ
อยู่ดีเดินกลับบ้าน
แต่ก็แรงไป
อีกอันนึงไหมคะ
ไม่พอ
ไม่พอ
อันนึงนะขอนั่งนะ
ขยับ
บีนั่งยองๆไปตีแป้งทำไมดูกล้ามบีสุดท้ายนี่ตะเกียบคู่อะค่ะจะให้ตีแป้งนานๆมันก็จะหักนะคะ
สู้ๆค่ะ
แป้งเคฟจะใช้ทั้งหมด7อันตอนนี้ได้มา2อันเองนะครับ เหลือ20นาทีนะฮะ
ไม่ทันนะคะ
ไม่ทันเหรอ
บอกเลยว่าไม่ทัน
ซาบีน่าสู้
ซาบีน่าทำอะไรอะ
ตีวิปครีมยังไม่ขึ้นเลย
มาริยาชนะแน่
ทำไมคะ
บีก็มั่นใจนะตอนแรกแต่ว่าพอเขาเรียกว่ามาริยาปุ๊บเนี่ยเราก็แบบสอดแนมหรือเปล่า <laughs> เชฟเรียกบีว่ามาริยาไม่ได้
มาริยาชนะแน่
ซาบีน่าสองรอบแล้วเชฟ
หาแล้วนะหลังๆหาแล้วนะเดินมาหาแล้วนะอยู่ดีทีมเราซาบีน่าบอกมาริยาชนะแน่
ซาบีน่า5 ครั้งแล้วพูด
ซาบีน่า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 
ใครชนะใครชนะเมื่อกี้ซาบีน่าทำ
I think she's your fan
มาทางนี้เลยค่ะเชฟ
ตอนนี้นะคะเอาเขาเรียกว่าอะไรขนมเข้าไปนึ่งเลย
โอเค
มาทำซอสต่อลูก
เราต้องการ30 นาทีนะคะแต่ว่าเรามี17 นาที
แค่ไหนแค่นั้นแม่คุณเอ้ย
ตอนนี้นะคะเหลือเวลา10 นาทีเชฟส้ม
เป็นไงแม่
จ้า
เป็นไงแม่
ดูชิลเลยมาริยาเดินออกมาดูฝ่ายตรงข้ามแล้วเนี่ย
ฝั่งนี้ดู ทำไมดูชิล
ของแม่เหรอบอกเลยว่าไม่เสร็จ
เฮ้ย
เอาจริงแต่ว่ามันอร่อยถึงไม่เสร็จก็อร่อย
ที่เชฟส้มพูดว่าไม่ทันไม่ทันนะคะมันเป็น strategy ล้วนๆค่ะเพราะว่าทีมเราทันแน่นอนเรา plan มาดีค่ะ
คือจะไม่เสร็จแบบ 100% แต่อร่อยแน่นอน
ก็แน่นอนอ่ะถ้าเวลาหมดก็ไม่เสร็จอ่ะแต่อร่อย
เฮ้ย
กินแบบไม่เสร็จอ่ะ
เอาไม่เป็นไรหนูใส่
ใส่ไปเลยใส่ไปเลย
ใส่ไปเลยแฮชแท็ก
พอแล้วค่ะ
โอเคต่อไปเดี๋ยวเราจะเริ่ม
เรียงแล้ว
เรียงเดี๋ยวเราเคลียร์ ว้าว
ได้ไหม
กินแค่นี้ก็อร่อยแค่นี้ก็ชนะแล้วค่ะ
โอ้ย หมดแล้วไม่เข้าชามไม่เข้าถ้วยเลยมาริยา
ตื่นเต้น
1 นาทีสุดท้ายแล้วนะครับ1 นาทีสุดท้ายแล้ว
โอ้ใจเย็นแป๊บนึงเดี๋ยวมาริยามือสั่นอยู่
ต้องลาดแล้วนะครับต้องลาดแจมแล้วนะฮะเพราะว่าจะหมดเวลาแล้วนะครับ
เดี๋ยวคุณบอยคุณต้องมาดูฝั่งดิฉันบ้างว่ามาริยามือสั่นอยู่
ฝั่งนี้
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1
หมดเวลาหมดเวลาแล้วนะฮะบอกได้เลยว่าวันนี้เนี่ยลุ้นกันมากเพราะว่า
ทั้งสองทีมดูเหมือนจะทำไม่เสร็จ
เขาทำขนมหวานกันด้วยวันนี้นะฮะฝั่งนี้เป็นสไตล์แบบญี่ปุ่นเป็นเครปแบบญี่ปุ่นนี่ฝั่งนี้เป็นขนมไทย
ถามฝั่งเชฟส้มดีกว่าวันนี้ลูกสาวเราทำผลงานออกมาภูมิใจแค่ไหนคะ
ภูมิใจและดีมาก
คิดว่ารสชาติของลูกสาวเราจะอร่อยไหม
อร่อยด้วยหน้าตาของลูกสาวเนี่ยอร่อยอยู่แล้วแล้วฝีมือเนี่ยเดี๋ยวกลับไปดูเลยค่ะว่าการทำการหั่นของเขาเป๊ะมากทุกชิ้นแล้วอันนี้เขาลงมือทำเองทุกอย่างเชฟมีหน้าที่พ่นบอก
อุ้ยถามมาริยามาดีกว่าเป็นยังไงบ้างทำงานเชฟส้ม
โอ้ยชอบมากเลยค่ะสนุกมากเลยค่ะ
แต่เขาเก่งนะ
เก่ง
ถามแต่ฝั่งนู้นอ่ะ
เฮ้ยไม่พอใจขึ้นมาซะแล้ว
เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆซาบีน่าเขาก็โอ้โหมือเป็นระวิงเหมือนกันนะ
เดี๋ยวถามหน่อยเชฟแป้งวันนี้ภูมิใจกับลูกศิษย์มากน้อยแค่ไหน
ภูมิใจค่ะ
เขาทำได้ตามที่เราอยากให้เป็นไหม
ทำไปอย่างที่เป็นค่ะ
ทำไปอย่างที่เป็นด้วยนะ
ทำแบบนี้เป็น
มั่นใจมาก
มั่นใจ
ชัยชนะจะต้องอยู่กับใครมาริยา ซาบีน่า
ซาบีน่า
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะเชฟประจำทีมทั้งสองท่านนะคะนั่นก็คือเชฟประจำทีมคุณมาริยาเชฟส้มชนาการชัยศรีฉายาเชฟนางงามนะคะและเชฟแป้งนะคะจากสถาบันศิลปะการอาหาร The V School โดยบริษัท V Culinary Management จำกัดขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับท่านผู้ชมนะฮะสามารถตามเชฟแป้งนะฮะไปร่วมสนุกชิงของรางวัลได้ที่เพจของ V School หลังจบรายการด้วยนะครับ
ผม
ช่วงนี้พักสักครู่ดีกว่าช่วงหน้ามาลุ้นกันระหว่างซาบีน่าและมาริยาใครจะชนะพักสักครู่ครับ